อืมโอ้ หญ้าทางดาก หญ้าแห้งหญ้าแห้งหญ้าแห้งจ้ะพี่น้องคะหญ้าแห้งเนาะค่ะหญ้าแห้งทางดากค่ะ นี่ก็ แดดออกเนาะ แต่สีร่มๆแดดเนี่ยจักหน่อยแดดก็สีลงแล้ว เอาละนางห่มล่ะค่ะหน้าแจ้งว่าแจ้งกระซามตัวเนาะ เอาละค่ะพี่น้องคะวันนี้วิไลกับพ่อใหญ่ วิไลกับพ่อใหญ่ไม่ได้ไปไหนเนาะค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะเดินทางเอาลืมลืมลืมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสู้ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะเมื่อนี้วิไลกับพ่อใหญ่บ่ได้ไปใส่ค่ะวันนี้เรารีแลกซ์อยู่ที่อ่าบังกะโลเนาะค่ะเนาะ <laughs> นั่งที่สนามหญ้าเหมือนนั่งที่บ้านตัวเองเลยค่ะนี่บ้านพจมานค่ะพี่น้องค่ะนี่บ้านพจมานติ้งเงว <laughs> อ่า วันนี้ ไม่ได้ไปตะลอนตะลอนนะคะบ่ได้ไปตะลอนใส่บ่ได้ไปใส่บ่ได้อ่าอยู่คือพากันอยู่ห้องมืดมือนะคะพ่อใหญ่ก็อยู่พุ่นละค่ะไปพุ่นแล้วค่ะ ไปอัน เล่นโดรมอยู่หน้าบังกะโลนะคะเดี๋ยวคุยเสร็จเดี๋ยววิไลสิพาไปเบิงคือ เราตะลอนตะลอนกันไปหลายหม่องหลายจุดแล้วเนาะค่ะจริงๆก็คือเว้าให้ฟังนะคลิปที่แล้วล่ะค่ะว่าจริงๆวิไลกับพ่อใหญ่ตั้งใจว่าจะอยู่กันแค่ สามสี่ วันเนาะค่ะเนาะพอดีกับอ่าได้เพื่อนข้างห้องคนอยู่ข้างห้องเขาเจ้าให้ให้ห้องมาเนาะค่ะเนาะโอ้ยเห็นหน้าค่ะพ่อพี่น้องคะแต่ว่าแดดอ่อนๆเนี่ยเขาไปนั่งอยู่แดดดีกว่าเอา <laughs> แดดมันอ่อนๆแดดมันตกแดดมันอ่อนๆเขามานั่งอยู่แดดดีกว่าเนาะ นั่นแหละค่ะ ทางนั้นทางหน้านั่นก็คือด้านหน้านั่นก็คืออ่า หน้าของบังกะโลนะคะเนาะแต่ว่าแล้วก็เป็นทะเลแต่ถามมาด้านหลังนี่ด้านหลังพูนด้านหลังไปทางผลทางผลพี่น้องค่ะกว้างขวางอันนี้ฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายมือที่จอดรถเนาะค่ะฝั่งขวามือก็อีกนั่นหนึ่งเพราะว่ามาถนนอยู่ที่บังกะโลมันถนนตรงกลางมันเสียทะลุไปเป็นถนนตรงกลางเขาไปตรงวิลลิตของเขาเนาะค่ะเขาไปตรงวิลลิตแล้วอ่าออฟฟิศเขาอยู่ข้างหน้ามันก็สองสอง ข้างซ้ายข้างขวาด้านหน้าจะเป็นบังกะโลข้างหลังก็จะเป็นวิลลิตละค่ะ บานี้เนาะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็คือว่าวิไลกับพ่อใหญ่กับตะล่อนตะล่อนตะล่อนไปเนาะค่ะตะล่อนตะล่อนเที่ยวตะล่อนไปเหมือนรถขายโอ่งแหละค่ะกับตะล่อนไปคือรถขายโอ่งเนาะบานนี้แรกเริ่มวิไลกับพ่อใหญ่กับอยู่ที่กรุงเทพเนาะค่ะเนาะอยู่กรุงเทพสามมื้อแล้วก็ไปที่พัทยาเพื่อที่จะไปเอารถกับลูกเพราะว่าลูกเฮ็ดงานอยู่บอวินเนาะค่ะเนาะไปเอารถกับลูกลูกเฮ็ดงานอยู่บอวินกับไปอยู่พัทยาเสร็จจากพัทยาปุ๊บกลับไปเกาะช้างเนาะค่ะเนาะไปเกาะช้างแล้วก็ไปลูกก็ไปน้ำพ่อออกจากเกาะช้างวิไลกับพ่อใหญ่ก็มาที่อ่า ระยองเนาะค่ะมาระยองก็พักอยู่ที่ระยองก็หลายวันเติบๆ <laughs> พักอยู่ระยองก็หลายวันเติบเนาะค่ะเนาะออกจากระยองก็มาที่อ่าหัวหินนะคะออกจากหัวหินเราก็ตั้งใจจะอยู่ที่นี่ที่บ้านกูดนี่แค่สามวันหรือสี่วันแต่ว่าคือว่าล่ะค่ะคือที่วิไลเว้าให้ฟังเนี่ยคลิปที่แล้วเนาะว่าอ่าพ่อใหญ่คุยกันกับคนประเทศอ่า ออสเตรียเพิ่นคุยเพิ่นเว้ากันเพิ่นก็เลยยกห้องให้พ่อใหญ่ก็ว่าอยู่ต่อจังสันจังสี่เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นน่ะจองมาเดือนนึงแล้วเพิ่นอยู่แค่อ่าสามอาทิตย์เพิ่นก็เลยให้พ่อใหญ่ต่อแล้วก็บ่แม่นว่ายกให้ฟรีๆดอกค่ะถึงว่าเพิ่นจะยกให้แต่ว่าบ่ได้ยกให้แบบว่าฟรีๆเนาะค่ะก็มีการจ่ายตังกันก็มีแบบว่าลดหย่อนผ่อนลงมาเนาะจากที่เพิ่นจ่ายค่าของรีสอร์ทเท่าใดก็เพิ่นก็มาจ่ายให้ เขาเท่านั้นเนาะค่ะเนาะแบบว่าลดหย่อนมาคือเว้าล่ะคือเว้าในคลิปที่แล้วพยาฮูในคลิปที่แล้วก็ไปเบิ่งในคลิปที่แล้วเนาะค่ะคือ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 คลิปนี้ก็สิขอแบบว่าเอาง่ายๆคร่าวๆเนาะค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้วิไลกับพ่อใหญ่ก็จะเดินทางไปที่สุราษฎร์ธานีเนาะค่ะนั่งรถ <laughs> ขับรถก็คิดซะว่าขับรถจากกรุงเทพไปขอนแก่นซะเนาะแล้วก็ ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเนาะบาดนี้ เอ่อ พ่อใหญ่เราไปเล่นโดมคลิปนี้ก็จะบ่มีหยังเนาะค่ะการที่คุยกับพี่น้องการที่บอกกับพี่น้องอยู่นี่ก็เบิ่งบรรยากาศที่ฝีมือการถ่ายโดรนของพ่อใหญ่ไปเนาะค่ะฝีมือการถ่ายโดรนของพ่อใหญ่ไปหนึ่งเนาะค่ะเนาะอาจจะแบบว่าบ่ การถ่ายโดรนของพ่อใหญ่อาจจะแบบบ่บ่บ่จังใดล่ะไม่ได้เก่งไม่ได้เป็นฝีมือเนาะเพราะว่าเราก็หัดเล่นเพราะว่าเรามักเล่นเราก็หัดเล่นเราก็หัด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 อ่า หัดเล่นหัดบินหัดอันนั้นเนาะค่ะแต่ว่าการที่บินแต่ละจุดแต่ละที่หรือว่าการที่จะมาอ่า เครื่องบินแบบไม่มีไม่มีคนเขาเอิ้นอีหยังก่อน <laughs> ในในใบเขานะแม่ค่ะที่เสียที่เสียค่าบินแม่ค่ะที่เสียที่ไปเสียธรรมเนียมค่าเล่นโดรนเนาะค่ะเพราะว่ามันเราจะไปขึ้นตรงนั้นตรงนี้แบบบ่ขอใบอนุญาตบ่ได้เพราะไงมีใบอนุญาตเรียบร้อยการที่เล่นโดรนเราต้องอ่าพอมาฮอดปุ๊บพ่อใหญ่อยู่กรุงเทพก็ขอขออนุญาตเนาะค่ะเนาะที่จริงเราจะเดินทางพอเข้าไปในกรุงเทพแล้วเลาะสามเสนพุ่นล่ะเป็นที่หม่องเสียเนาะค่ะทีนี้มันมีในเว็บไซต์พ่อใหญ่เข้าไปเบิ่งในเว็บไซต์โอเคว่ามี ที่แรกก็สิเข้าไปทางในไปเสียเขาเลยนะคะหม่องที่จุดที่เขาเขียนไว้บานนี้พ่อใหญ่ก็เลยว่าเดี๋ยวฉันเบิ่งก่อนอ่าว่ามีจ่ายในวงในเว็บทรงเว็บไซต์บ่ก็มีจ่ายค่ะมีจ่ายจ่ายในหันก็บ่ได้แพงหรอกค่ะ สองสามร้อย กว่าบาทนี่ล่ะค่ะค่าขอใบอนุญาตค่าธรรมเนียมเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่ก็เล่นตามภาษาเพิ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะนี่ล่ะค่ะฝีมือของพ่อใหญ่ที่ถ่ายโดมออกมาก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะก็สิมีการไปเที่ยวตรงนั้นการไปเที่ยวตรงนี้การไปจุดนั้นจุดนี้เพิ่นก็ขอให้ได้แบบว่าขอได้ให้ได้เล่นขอให้ได้ <laughs> ขอให้ได้แบบว่าอยู่กับพื้นมันบ่โอเคเนาะค่ะเนาะมันก็เห็นบ่ทั่วบ่ถึงเพิ่นก็อยากเห็นจุดมุมสูงของเพิ่นเนาะค่ะมันก็อยากเห็นจุดมุมสูงของว่าแต่ละสถานที่แต่ละหม่องว่ามุมสูงเป็นยังไงมันสวยไหมยังดูดีไหมอะไรไหมคือทุกทุกหม่องทุกจุดก็เพิ่นแบบว่า อยากเห็นในความที่เอ่อสวยงามของสถานที่เนาะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ถ้าถามว่างามบ่ตรงนี้งามที่จริงวิไลมีพี่คนหนึ่งที่รู้จักเนาะค่ะเพิ่นเป็น แฟนเพิ่นอยู่อังกฤษแล้วเพิ่นเป็นคนอยู่จังหวัดนนท์เพิ่นเขียนมาให้วิไลใน Messenger เพิ่นว่าเออวิไลมาเที่ยวอยู่หัวหิน วิไลลองพาพ่อใหญ่ขับรถออกไปจากหัวหินประมาณร้อยกิโลตรงหันตรงนี้วิไลก็เห็นอยู่ค่ะพี่เขาแนะนำมาเนาะค่ะเนาะพี่เขาแนะนำมาลองขับรถไปไปบ้านกูดนะสวยนะบรรยากาศดีสงบร่มรื่นถ้าเที่ยวแบบพ่อใหญ่คือชอบเที่ยวแบบที่สงบสงบนั่งริมเลสบายๆไม่คนไม่พลุกพล่านไม่ใช่มีบาร์ไม่ได้มีอ่าสิ่งยั่วยวนหรือไม่ได้มีเสียงดนตรงดนตรีคือคือไม่ได้มีสถานเริงรมย์นะคะแบบว่าเที่ยวเที่ยวเที่ยวแบบ ผ่อนคลายนะคะหรือว่าเที่ยวแบบครอบครัวหรือว่าหรือว่าเที่ยวแบบผู้เฒ่า <laughs> บ่ได้เที่ยวแบบแบบบ่ได้เที่ยวแบบว่าเข้าไปต้องดื่มต้องนั่นต้องสนุกสนานฮวนเฮบ่แม่นเนาะค่ะพี่เขาก็แนะนำคือกันพอดีก็พ่อใหญ่ก็ไปเจอฝรั่งคนเยอรมันคือกันเขาเจ้าอยู่หัวหินเขาเจ้าก็แนะนำมาว่าเออหม่องนี้ก็น่าเที่ยวนะเป็นจุดที่เดียวเพราะว่าวิไลก็บ่เคยมาพ่อใหญ่ก็บ่ฮู้จักเนาะค่ะพ่อใหญ่ก็บ่เคยเบิ่งใน Google บ่เคยเบิ่งในอิหยังบ่เคยฮู้จักจักเที่ยพอดีเด็ดโดนเขาแนะนำมาเขาแนะนำมาก็เลยพากันมาแต่พอมาถึงแล้ว ทุกทุกจุดทุกที่ค่ะสวยงามนะคะพี่น้องคะที่บ้านกูนะสวยงามทุกจุดบ่ว่าจะไปหาดนางหาดยังบ่ว่าจะไปมุมแล้วก็ที่เที่ยวก็โอเคสำหรับสำหรับคนที่บ่เคยมาวิไลบอกว่าโอเลยค่ะแบบว่าชอบเที่ยวสงบสงบอยู่แบบสงบนั่งริมทะเลเล่นน้ำนั่งอ่านหนังสือหรือว่าเลาะเบิ้งหันเบิ้งนี่เลาะเบิ้งตรงนั้นตรงนี้จุดนั้นจุดนี้ก็โอเคแล้วค่ะแต่สำหรับว่าหาด สุดยอดค่ะวิไลวิไลวิไลเขาว่าสุดสุดสุดยอดนะคะ คือวิไลมักเที่ยวแบบนี้คือกันกับพ่อใหญ่แบบสงบสงบแบบบอบอบอค่อยหวือหวานะคะที่นี่นะคะบ้านนี้ก็ เราก็จะเดินทางต่อกันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเช้ามาพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางแต่เช้าเนาะค่ะเดินทางจากที่นี่แต่เช้าเพื่อที่จะไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนาะค่ะพ่อใหญ่แล้วไปเรื่อยๆเนาะขับไปเรื่อยๆเพราะว่าบ่ได้แบบบ่ได้ขับเร็วเพราะว่าวิไลนั่งไปกับพ่อใหญ่วิไลก็บอกให้พ่อใหญ่ว่าอย่าขับเร็วค่อยๆไปแล้วบ่ต้องแซงบ่ต้องหยังก็ไปเรื่อยๆธรรมดาคือไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งแหละค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเดี๋ยววิไลสิไปเบิ่งพ่อใหญ่เล่นโดมรู้สึกจะเห็นแมวเนาะ เดี๋ยววิไลสิย่างออกไปเบิ่งพ่อใหญ่เล่นโดมนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลกับพ่อใหญ่แล้วก็ขอบคุณทุกคลิปขอบคุณทุกการติดตามที่นำมาเที่ยวกับวิไลเนาะค่ะขอบคุณทุกกำลังใจแล้วค่ะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ที่อุทยานนะคะหรือว่าเขาเอิ้นอีหยังอุทยานเขาสกดิ National Park อย่างนี้แหละค่ะพี่น้องวิไลก็บ่ฮู้แต่ว่าฮู้แต่ว่าบรรยากาศงามค่ะ พี่น้องคะ Achtung Handy ist es in innen มึย พ่อใหญ่ พ่อใหญ่มาเล่นโดมค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่า windig ลมแห้งค่ะ ลมแรงเล่นไม่ได้เลยมาเล่นซิงชาแทนเสียกับบดไส้ เสียกับบ่ใส่ที่แรกบอกให้มาเล่นตั้งแต่ตอนบ่ายนะคะวิไลบอกให้มาเล่นตั้งแต่ตอนบ่ายประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนี่ล่ะแดดก็จริงแต่ว่ามันมีฮ่มนี่นะคะบอกให้มาเล่นเพราะว่าเพิ่นเล่นเพิ่นเล่นไปเที่ยนึงแล้วเพิ่นเล่นไปตอนเช้าบัดนี้ของของหมู่บ้านแต่ว่าเช้านี้บอกให้มาเล่นเพิ่นบ่มา <laughs> โว้ยไปไหนไปไหนเฒ่าเอ้ย <laughs> หันมาสุลึก มันดีนะ อักตุง มัน หมวกนี่ลืมไว้สุกหมองลืมไว้ทุกทีอโลด ค่ะแล้วพี่น้องครับลมแรงวันนี้ลมแรงสุกมือลมมาแห้งนี่ก็มันนี่ลมคือแห้งบุสงสัยสิมีฝนตกบ่คือมื้ออื่น เอาละค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปกไปสู้ขู่สุคนเนาะค่ะพี่น้องผลผลเอาเอาเอายังบ่แล้วยังบ่เศร้า <laughs> ยังเล่นอีกเยอะ <laughs> เสียกับบ่ใส่บอกให้ใส่เสื้อมา อักตุงอักตุงดามิดเนบัม
Da ist schon.
<laughs> ต้นไม้เด้อเฒ่าเอ้ยเจ้าคิดว่าเจ้าเด็กน้อยติ อักตุง
I, I spring, I spring. Morning.
สิกระโดดพุ่นเด้พุ่นน่ะพุ่นนะ นี่
<laughs>
<laughs> เห็นดีดะ เอาละค่ะพ่อแม่ Morgen fahren wir fahren ja morgen fahren wir เอาละค่ะพี่น้องค่ะ
Morgen geht's weiter.
เมื่อเอิญวิไลกับพ่อใหญ่ก็จะเดินทางไปที่สุราษฎร์ธานี นะคะเนาะ
Diese Seite. Davor, davor, davor fahren wir. <laughs>
มันมาลงไปทางใต้ลงไปทางใต้นะคะพรุ่งนี้นะคะเราจะเดินทางไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอะอ่ะ National Park เขาสก National Park เนี่ย
Ja, ja.
นั่นแหละครับพี่น้องค่ะโอ้ยเสียกับบ่ใส่มาย่ำใดบ่ใส่เสียจักเทียโอ้ยโอ้ยนะคะ
Oi.
โอ้ยโอ้ยยามไหนก็ไม่ใส่เสื้อจักเทีย โอเคค่ะ <laughs> Bis bis the next อ่า the next resort
Ja,
โอเค ค่ะ
bis zum nächsten Resort.
ค่ะพ้อกันไหมเจอกัน ไหม
Bis zum nächsten Resort.
ซักซักมัน sag mit mir เจอกันไหม
เจอกันไหม
ที่สุราษฎร์
พิสุรา
ธานี
คานี
ที่อุทยาน
พี่อุทยาน
เขาสก
เขาสก
สวยมากๆผมอยากไป
สวยมากๆผมอยากได้
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
ปีนี้
ปีนี้
ผมต้องไป
ต้องต้องใจ
แล้วเจอกัน
ราชทัน
ที่อุทยาน
ที่อุทยาน
เขาสก
เขาสก
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ราชธานี
<laughs> โอนแล้วไปเที่ยวสงกรานต์ แล้วเจอกันสงกรานต์
Nochmal. Leo Chonko Sangran.
ที่
Songkran.
สงมหาสารคาม
Mahasarakam.
<laughs> เช้าเช้า